ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่ครูเพิ่นมีข่าวสารแจ้ง FC นะครับเด้อ ก็เป็นจังไดก็ไปรับชมนำเพิ่นนะครับเนาะ เอา เพิ่นสิมีข่าวด่วนฝากพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเพิ่นอยู่นะครับเนาะ ครับผม ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คือจังซี่เนาะค่ะ คือสิแม่นนายคือนางก็บ่จัก แล้วก็คำใส คำใสภูนาโค หรือว่าภูนาโคกนี่ล่ะ
คุณคำใส
เพิ่นส่งธนณัติมาจากกาฬสินธุ์
โอ้ กาฬสินธุ์
ค่ะ จากกาฬสินธุ์ 455 หมู่ 6 ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เพิ่นว่าอยากร่วมทำบุญนำว่าซั่น จักสิส่งมาทางใด จักสิเฮ็ดแบบใด บัดนี้โทรมาสายก็บ่ว่างละติ เพิ่นก็เลยคิดว่าสิส่งเป็นธนณัติมา บัดนี้ครูไปขึ้นเงินมันขึ้นบ่ได้ คือสาเหตุก็เลยแจ้งมาเนาะค่ะ ชื่อบ่ตรง อันหวนนี่เพิ่นเขียนลอลิง แต่ว่ามันเป็นนอหนูนี่ค่ะ อันนี้คือถูกต้องเด้อค่ะ เด้อ เพิ่นว่าให้ไปแก้ที่ปลายทาง มันจั่งสิเอาเงินได้ เพิ่นว่า ไปไปรษณีย์แล้ว เพิ่นเลยแนะนำว่า คำว่าโทเพิ่นก็เขียนทอธง มันก็บ่ถืกค่ะ ทอทหาร
โอ้ คือชื่อบ่ตรงบัตรประชาชน
ชื่อบ่ตรงเขาบ่ให้ค่ะ
ครับผม
ชื่อบ่ตรงบ่ได้เลย
อันนี้คือชื่อ
ก็เลยแจ้งไปที่เพิ่นส่งมาเนาะค่ะ คือคุณคำใส ภูนาโคเนาะค่ะ นี่ล่ะ แต่ว่าเบอร์โทรเพิ่นก็บ่มีเลย ติดต่อบ่ได้ เพิ่นบ่เขียนเบอร์โทรนะคะ เพิ่นส่งธนณัติมาเป็นเงิน 6,021 บาท
ครับผม
นี่เป็นเงิน 6,021 บาทนี่นะคะ เพิ่นก็เขียนไว้นี่ล่ะ คำใสภูนาโค 455 หมู่ 6 ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่แหละค่ะ เป็นจำนวนเงิน 6,021 บาท บัดนี้มันก็เลยติดต่อเพิ่นบ่ได้ ไปขึ้นเงินเขาบ่ให้ขึ้น เพราะว่ามันบ่ตรง
ชื่อบ่ตรง
มันบ่ นะครับเนาะ ชื่อบ่ตรง ผิดตัวเดียวก็บ่ได้ค่ะเพราะว่าหอมหวนนี่นอหนู
ครับ
คำว่าหวนนี่คือนอหนู บ่แม่นลอลิงค่ะ
ส่วนมากคนใส่ลอลิง
ค่ะ คนใส่ลอลิง เพราะว่ามันก็ได้ซ้ำสองเนาะ อันนี้มันตามบัตรประชาชนค่ะ มันเลยบ่ได้ นี่แหละก็เลยแจ้งข่าวมาเนาะ
ครับผม
แจ้งข่าวมา ถ้าเพิ่นเบิ่งเพิ่นติดตามช่องเจี๊ยบ 165 Channel กับของมหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนซื่นอยู่กะนี่ล่ะ ติดต่อมาเด้อค่ะ ตามเบอร์โทรนั่นล่ะที่เจี๊ยบขึ้นให้เด้อค่ะเด้อ มีหยังกะโทรได้ค่ะ มันกะบ่ว่างมื้อนี้ มื้ออื่นมันกะได้รับคือเก่า โทรมาเรื่อยๆ เพราะว่าบางเทื่อบางทีมันกะรับสายบ่ทันเนาะ
ครับผม
มันหลายผู้หลายคนโทรมาก็บ่มีผู้เดียวค่ะ แล้วก็สิแจ้งข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือมันเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะว่าจังหวัดอุดรเดี๋ยวนี้มันก็โรคโควิดระบาด เว้าง่ายๆ เนาะ
ครับ
บัดนี้มันมีโรคนี่อยู่ ปู่ก็เลยให้หยุดซะก่อน ให้ชะลอซะก่อน ให้ว่า คือหอนี่คือบ่ทันได้รับแขกค่ะ คือช่วงนี้ก็คือมีหยังก็คือโทรหาแม่ครูเลยค่ะ โทรได้ค่ะโทรได้
ครับผม
คันสายว่าง หาลางเทื่อมันก็โทรซ้อนๆๆ กันเนาะ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้อาจสินั่น มีหยังปรึกษาแบบว่าอยากร่วมบุญหรือจั่งใดจั่งซี้นะคะ โทรมาได้ค่ะ ให้คำปรึกษาได้ แต่ว่าเรื่องว่าสิมาหาได้บ่ มากราบมาคารวะปู่ได้บ่ คือช่วงนี้คือหยุดซะก่อนค่ะ ค่ะ
งดแล้วนะคะตั้งแต่เห็นคลิปนี้
งด
ค่ะ ตั้งแต่เริ่มเห็นคลิปนี้ไปค่ะ เพราะว่าประกาศแล้วเนาะ ประกาศคือหมายความว่าผู้ลางคนอาจสิบ่ฮู้จักมาแต่จากต่างจังหวัดจั่งซี้นะ มันอันตราย
ครับผม
ค่ะ เฮาต้องเคารพกฎเขาเจ้าเนาะ
ครับ
เคารพกฎเกณฑ์เพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าหันมันเป็นหยังมามันก็สิยาก เพราะว่าโรคระบาดเดี๋ยวนี้ ช่วงนี้โรคระบาดปู่ก็เลยว่าให้หยุดซะก่อน ปู่ก็ส่งเสียงให้คือเก่าล่ะ ช่องเกียบยูทูบของมหาเฮง
ครับผม
เพิ่นก็ติดตามได้ เพราะว่ามันบ่หลายคนแม่นบ่ ก็แค่คนสองคน แล้วก็คือติดตามนำช่องนะคะ ติดตามนำช่อง
มีช่องเข้ามาหลายอยู่นะคะ
ค่ะ
สามารถรับชมได้
รับชมได้คือกัน ช่องอื่นเพิ่นก็มาคือกัน เพิ่นอยากร่วมบุญก็ได้ แต่ว่าคือฝากทางช่องมาก็บ่เป็นหยังค่ะ
ครับผม
บ่เป็นหยัง อันนี้คือบอกผ่านเพิ่นเนาะ คันบ่มีช่องยูทูบนี่ก็เลยสื่อสารกันบ่ได้จั่งซี้นะ คือเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ เฮ็ดจั่งใดสิติดต่อได้ เฮ็ดจั่งใดสิมาได้จั่งซี้นะ เพราะว่าบางคนมันก็อยู่ต่างจังหวัด มันก็ไกลเนาะ มันอยู่จุดเสี่ยงจั่งซี้ คือมาจั่งซี้ มันก็อันตราย เทิงเพิ่นเทิงเฮาล่ะ เว้าง่ายๆ แม่นบ่ แม่น ทุกอย่างอะมันเกิดขึ้นมา มันก็สิยาก มันก็สิเดือดร้อน บัดนี้ก็คือให้หยุดซะก่อนว่าเถาะไป
มีหยังก็โทรหา
มีหยังเรียกปู่เขาก็โทรได้
รับชมทางช่อง
ค่ะ รับชมทางช่องก็ได้ บ่ยากดอก แม่นว่าบ่มาหาปู่ได้ยินเสียงปู่คือเก่าล่ะ
ครับผม ครับผม
เพิ่นส่งเสียงคลื่นตามสาย ทั่วประเทศเห็นหมด เห็น ได้ยินเสียงปู่ตาคือเก่า เห็นภาพพร้อม อยากถามหยังแม่สมพรแล้วก็ผ่านแม่สมพรสื่อสารไปให้ได้จั่งซี้ล่ะค่ะ
แม่สมพรก็ แม่สมพรก็คุยเอาทางสายออนได้ แอดมินมีโอกาสก็จะให้แม่ครูเพิ่นสัมภาษณ์ให้
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
ค่อยติดตามไปเรื่อยๆ
ติดตามไปเรื่อยๆ ค่ะ ติดตามไปเรื่อยๆ บ่หนีไปไสดอก แม่ครูก็บ่หนีไปไส ปู่ก็บ่หนีไปไส ยังคือเก่า เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้คือเฮางดซะก่อน
คือยังบ่ทันได้มีกำหนดเปิด
งด เนาะค่ะเนาะ ปิดทำการซะก่อน คือความหมายว่าช่วงนี้ให้มันซาๆ ลงซะก่อน ให้เขาประกาศว่า คืออิหยังสถานการณ์ดีขึ้นจั่งซี้ แม่ครูก็สิเปิดคือเก่า ก็สิเฮ็ดคือเก่า ทำพิธีให้ปู่คือเก่า คือช่วงนี้เฮ็ดหยังบ่ทันได้ค่ะ
ครับผม
แม่นค่ะ
คือส่งเสียงแต่ปู่ตาไปได้ สื่อสารให้ลูกให้หลาน ให้ยกมือสาธุ อธิษฐานจิตก็ฮอดคือเก่า แม่นอยู่ไกลก็ฮอดคือเก่า เพิ่นสามารถเห็นหมด ลูกหลานอยู่ไกลอยู่ใกล้ได้คือเก่าเนาะค่ะ นี่ล่ะ ก็ยังว่าก็เลยว่า ปู่ว่าก็ปิดซะ ปู่ว่ามันสิเดือดร้อน มันสิยาก
ครับผม ครับผม
ก็คือตามคำปู่ว่าเนาะ ตามคำปู่สั่ง คันมีหยังอยากคุยกับแม่ครู อยากปรึกษาอิหยังก็โทรมาได้ โทรตามเบอร์โทรนี่แหละค่ะ ตามที่เจี๊ยบกับมหาเฮงเพิ่นลงเนาะ
ครับ
นี่ล่ะ ผม ชื่อผู้ใดสิส่งหยังก็เขียนให้มันถืก
สำหรับ
ก็เอาเบอร์นำ เอาเบอร์เจ้าของนำแม่นบ่เจี๊ยบ เอาเบอร์เจ้าของลงนำ ว่ายามนั้นก็สิได้ติดต่อ ติดต่อว่าอันใด
เพิ่นสิได้จัดคิวให้ใหม่นั่น สายโทรสิได้บ้าง
นั่นล่ะ
ค่ะ
เรื่องสำหรับเสื้อ เขาเจ้าว่าอยากบูชา บูชาเสื้อนะ ก็จั่งติดต่อลูกชาย เดี๋ยวเขาสิบอกเบอร์ดอก อันนั้นก็มันเป็นแผนกไผแผนกมันจั่งซี้นะ แม่ครูหาเทื่อก็รับบ่ได้เนาะ มันหลายอย่าง ทั้งคุยกันกับเขาเจ้าเพิ่นโทรมานั่นล่ะ คุยสายบุญปู่นั่นล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ อยากถามอยากปรึกษาแม่ อันฝันดีบ่ ผัดว่าเด้ ได้ตัวใดแม่ ปู่ว่าจั่งใดจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะ เฮาก็อันนั้นเบิ่งเนาะ เฮาก็ติดตามไปเรื่อยๆล่ะ นำตามจากช่องเนาะ
ครับผม ก็คือผู้ใดอยากเลี้ยงปู่ อยากไหว้ปู่ก็ชะลอไว้ซะก่อน
ชะลอไว้
จุดธูปอยู่บ้าน
ขออยู่บ้าน
จุดธูปอยู่บ้านก็ได้
อยู่บ้านตัวเองได้ไหมคะ
จุดธูปอธิษฐาน
อธิษฐานหาเนาะ
คือสมมุติว่าเฮา ค่ะ เฮาหาข้าวหาปลาให้ปู่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ เฮาแต่งขันห้าขึ้น แต่งขันห้าขึ้นแล้วก็จุดเทียนคู่หนึ่ง
เทียนสีไหนคะ
เทียนสีใดก็ได้ อ๋อ คือบ่จำกัดดอกค่ะ บ่จำกัดเนาะ แล้วก็บัดนี้ธูปเก้าดอก
ธูปเก้าดอก
ธูปเก้าดอก อธิษฐานนะโมสามจบ นิมนต์ปู่ตา ปู่ภูมิ เจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าบ้านเจ้าซอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะ นิมนต์เด้อ ลูกหลานหาข้าวหาปลาให้ปู่กินปู่ฉันแล้วเฮาก็เว้า แนวใดดีเฮาก็เว้าเอา คันลูกโชคหมาน คันลูกมีโชคมีลาภ ลูกอยากร่วมบุญไปสร้างนำวัดนำวาจั่งซี้ก็ เฮาก็อธิษฐานเอา สร้างบุญนำปู่ เฮาก็อธิษฐานเอา มันก็สำเร็จ คือมีผู้หนึ่ง อันนี้มีผู้หนึ่งเนาะ อยู่บ้านแดง อยู่บ้านแดงกิ่งผู้บุญรักษ์ เพิ่นอธิษฐานกับปู่ เพิ่นก็บ่เคยถืกเลขปานนี้ เพิ่นว่า อธิษฐานกับปู่ให้ลูกได้หลักแสนเด้อปู่เด้อ ว่าซั่น อันนี้คือความเพิ่นเว้าเนาะ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นโทรมามื้อวานนี้ เพิ่นเลยว่าสิร่วมถวายนำปู่ สิซอยสร้างพญานาค สร้างเข้าวัดเข้าวานำจัก 10,000 คันลูกได้หลักแสน บัดนี้เพิ่นก็เลยเสย เพิ่นก็เลยบ่ได้ส่งเงินมา บ่ได้หยัง เพิ่นก็บ่ได้มา เพิ่นก็คิดว่ามันสิแล้ว คือจั่งใดก็บ่จัก คือแม่นเพิ่นติดต่อบ่ได้ก็บ่จัก มื้อวานลาวเลยโทรมา แม่เอ้ย ว่าซั่น ให้หนูเว้าหนึ่งให้ฟังว่าซั่น หนูอธิษฐาน หนูถืก 140,000 ว่าซั่น บัดนี้หักหนี้หักสินแล้วก็เหลือแสนปลายๆ น้อยๆ หนูเลยสิร่วมถวายนำ 10,000 หนูเลยบ่ทันได้มาหาแม่ เลยบ่ทันได้โทรว่าซั่น ขานี่ย่างบ่ได้เลย ขาลาวย่างบ่ได้ ลาวว่าปวดไปหมด บ่เคยเป็นจักเทื่อว่าซั่น อันนี้ก็คือแม่นเรื่องบังเอิญคืออิหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮามองบ่เห็นตัว
ครับผม
คือปู่ว่าคันรับปากปู่แล้ว รับปากสิเฮ็ดสิสร้าง คันแน่ใจจั่งรับปาก คันบ่แน่ใจบ่ต้องรับปาก ปู่ลาวถือสัตย์เป็นใหญ่ลาวว่า บัดนี้เพิ่นก็ว่าแม่นอีหลี ว่าสิโอนเงินมาซอยสร้างนำแม่หอมว่าซั่น เซาแหมย่างได้ นี่ก็บ่อยู่ไกล อยู่กิ่งพิบูลรักษ์นี่ บ้านแหลมนี่ล่ะค่ะ เพิ่นติดต่อมา เพิ่นโอนมาแล้ว คือเพิ่นโอนมาร่วมบุญละ 10,000 บัดนี้หนูเลยส่วงว่าซั่น ก็เลยส่วงเลยไข้ ก็อาจสิเป็นด้วยอภินิหารเนาะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮามองบ่เห็นล่ะ บางเทื่อบางทีเฮาก็ว่าเฮาบ่มีโชคมีลาภ อธิษฐานจิต ลูกอยากซอยสร้าง คันลูกถืก ลูกวิดหนี้วิดสิน ลูกได้ใช้หนี้ใช้สินนำเฮือนซานบ้านซองนี่ ลูกสิร่วมถวายนำจั่งซี้นะ ผู้ลางคนก็อาจสิลืมคำเว้าเจ้าของ แม่นบ่ แต่ว่าถามว่าเพิ่นสิไปทวงบ่ทวง แม่ครูก็บ่ฮู้จักเนาะ อันนี้เนาะ คือมันเกิดจากเพิ่น นี่ล่ะของที่มองบ่เห็นตัว ก็เกิดขึ้นได้ด้วยใจเฮาเนาะ เฮาศรัทธาคือว่าล่ะ
ครับผม
เฮาศรัทธามันก็เกิด คือปู่ว่านี่ล่ะ นี่ล่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ เอฟซีที่มาร่วมบุญนำกัน ร่วมสร้างนำกันในครั้งนี้ ก็ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตานี่ล่ะ ซอยลูกซอยหลาน ให้วิดทุกข์วิดยาก วิดกรรมวิดเวร ช่วงนี้ก็แฮ่งโควิดระบาดเนาะ หาเงินหาคำก็ยาก เฮ็ดหยังก็พิจารณาเบิ่งก่อน เฮาสิซื้อเลขซื้อเบอร์ เฮาสิจับใบสองใบ คิดเบิ่งซะก่อน พิจารณาเบิ่งซะก่อน บ่แม่นว่าปู่ว่าตัวใดสิไปทุ่มไปทุ่ม บางเทื่อบางทีเนาะ มันก็พลาดพลั้งได้ ของหมู่นี้ของเสี่ยงโชคเนาะ
ครับผม
เออ เฮาก็อย่าไปมั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์ แม้แต่แม่ครูเองก็มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์บ่ได้ อันนี้ก็คือการันตีให้ไผบ่ได้ ผู้ลางคนว่าแม่ครูมั่นใจตัวใด แม่นบ่ แม่นแน่บ่แม่ ขอสามตัวตรงๆ แหน่
<laughs>
ขอสองตัวตรงๆ แหน่ จั่งซี้นะ หางบางเทื่อบางทีแม่ครูก็บ่สามารถสิตอบได้
<laughs>
แม่ครูก็บอกว่าติดตาม ติดตามนำช่องเนาะ ติดตามเบิ่งยูทูบ แบบว่าโชคไผโชคมันจั่งซี้นะ
ครับผม
แต่ว่าเฮาอย่าไปเล่นจนหมดโตเจ้าของ บางเทื่อบางที หางเทื่อคำอธิษฐานเฮาอาจสิบ่ได้ก็มี จั่งซี้นะ เฮาก็พิจารณาเบิ่ง เฮาเผื่อๆ ไว้นำแด่เนาะ
ครับผม
อันใดก็ได้ฝากเอฟซีไว้ค่ะ
เอา
ก็อยากให้ถืกทุกคนนั่นล่ะ แต่ว่าดวงเฮาจักสิได้พอปานใดเนาะ อันนี้
ครับผม
เออ นั่นล่ะ พิจารณาเบิ่ง เพราะว่าแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะ อันนี้ให้เป็นแนวทางว่าต่อไป บ่ได้การันตีว่าต้องออกแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ บ่ได้ว่า นั่นล่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ
ใส่สติเบิ่งดีๆ วิเคราะห์เบิ่งดีๆ นะครับเนาะ
ใช้สติก่อนสตาร์ท ทุกสิ่งทุกอย่างพลาดพลั้งได้หมด
ครับ
เกิดขึ้นได้หมด แม่นบ่
ก็คือสิเข้าใจแล้วครับเนาะ เพราะว่าคืองดรับแขก ไผสิเดินทางมาหาปู่กะชะลอไว้ซะก่อน อย่ามาเนาะครับเนาะ ขอร้องหลายๆ นะครับเนาะ ตามนั้น ไอ้สถานการณ์ดีขึ้น จั่งมา คิดฮอดปู่ อยากมาไหว้ปู่ จั่งมาเนาะครับเนาะ ติดต่อทางโทรศัพท์ได้นะครับเนาะ เอาตามนั้น สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ